ครับเรามาดูอุปกรณ์การทำน้ำมูลหมักไส้เดือนใช้ในครัวเรือนกันนะครับอันนี้ครับขวดพลาสติก5ลิตรหรือว่าจะเป็น1ลิตรหรือว่าจะเป็นขวดเล็กกว่านั้นก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความเหมาะสมที่เราจะพื้นที่แล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็เศษอาหารนะครับที่เหลือขยะหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้มันจะเป็นชิ้นเล็กๆอันนี้คือของที่ใช้เหลือครับมันก็เป็นชิ้นเล็กๆเดี๋ยวเราจะได้ยัดลงขวดแล้วก็ตอนที่คัดกรองระหว่างกากกับน้ำออกเนี่ยมันจะได้ง่ายการเอาออกเทออกจากขวดด้วยนะครับเราได้เอากลับขวดกลับมาใช้ได้อีกเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำย่อยขยะก่อนนะครับย่อยนี่คือไม่ต้องซีเรียสครับ คุณสับไปเลยครับใช้มีดใช้กรรไกรอะไรก็ได้ครับทำให้มันเป็นชิ้นๆเล็กๆไม่ต้องไปซีเรียสมันฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดถูกใจใน YouTube แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับชิ้นประมาณนี้กำลังพอดีนะครับโอเคแล้ว ก็ไม่ต้องละเอียดเล็กมากหรือว่าใหญ่ไปแต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยมันยังไม่เยอะเลยก็แช่ตู้เย็นครับช่องฟิตแช่ไว้ก่อนถ้าเด็กๆที่บ้านไม่ว่าแล้วเสร็จแล้วขวดนะครับเราก็ไปล้างมาให้สะอาดเพราะว่าที่ผมใช้ขวด5ลิตรเพราะว่าถ้าเป็นขวดเนี่ย1ลิตรธรรมดาฝามันเล็กหัวมันเล็กรูมันเล็กอันนี้รูมันจะกว้างกว่าใหญ่กว่ามันก็ง่ายการจัดเก็บแล้วก็การทำนะครับนี้เราก็ไม่ยากครับจับกรอกลงไปเลยใส่ไป ได้ดีก็หาขยะมาให้เยอะครับกรอกแบบครึ่งขวดหรือว่าเกือบจะเต็มขวดเลยก็ยิ่งดีใหญ่เพราะว่ามันเป็นการย่อยใช้เศษอาหารเนี่ยครับนะครับเราใช้มูลไส้เดือนแล้วก็เป็นการปรับสภาพดินนะครับอันนี้เราก็หมักเพื่อที่จะใช้แล้วก็อาหารที่ใช้เอ๊ะมีข้อจำกัดไหมไม่มีครับสิ่งที่ใช้เอามาหมักนี่คือใช้ได้หมดอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกไข่ไม่ว่าจะเป็นเศษเนื้อเศษชิ้นอะไรเงี้ยอยู่ที่ย่อยครับได้เศษไขมันเนื้อสัตว์แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์เวลามันย่อยแล้วมันจะมีกลิ่นพอสมควรธัญพืชก็จะดีกว่าและอันนี้ครับ1ขวดต่อ1ช้อนก็ปริมาณประมาณ10กรัมครับ10กรัมต่อน้ำ5ลิตรต่อขวด5ลิตรแต่ผมก็กะเอาเลยดีกว่าช้อนมูลไส้เดือนเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบนะครับในการทำน้ำหมักนะครับนี่ครับอันนี้คือมูลไส้เดือนของผมเองนะครับอันนี้ก็จะใช้ประมาณ250กรัมนะครับต่อขวด5ลิตรนะครับเดี๋ยวเราก็นี้เราก็ทำไม่ยากครับก็กรอกลงไปเหมือนเดิมเอาทุกอย่างครับใส่เข้าไปในขวดเราก็เติมน้ำไปให้เต็มต่อ แล้วเราก็ปิดฝาไว้แล้วก็ทำอีกอย่างครับเขย่าให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันปิดไว้อย่างนี้1วันพรุ่งนี้มาเปิดปุ๊บแล้วก็เขย่าท่าเดิมครับคว่ำทีนึงแค่นี้เองแล้วก็เปิดฝาไล่อากาศออกให้อากาศใหม่เข้าแล้วก็ปิดแค่นั้นเองครับแล้วก็เก็บไว้ที่ร่มห้ามร้อนก็ฝากพี่ๆน้องๆนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันต่อไปว่าวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม